สวัสดีคุณผู้ชมก็ด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวโน้ตบุ๊กนะครับเป็นตัวสำหรับใช้ได้ทั้งเรียนเล่นเกมทำงานเลยนะครับผมเหมาะกับชีวิตเด็กมหาลัยอย่างผมมากเลยนะครับมาดูตัวโน้ตบุ๊กกันเลยนะครับอันนี้เป็นโน้ตบุ๊กนะครับของ ASUS นะครับผม ชื่อรุ่นนะครับนี่ครับ TUF DASH F15 นะครับผม นี่ครับ สเปคของตัวโน้ตบุ๊กคร่าวๆนะครับก็จะ CPU นะครับ Intel i5 Gen 11 นะครับผมแล้วก็มี SSD 512 GB นะครับมาให้ 1 ตัวแล้วก็ RAM นะครับ8 GB นะครับผมบัส 3,200 นะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอนะครับผมเป็น RTX 3050 Ti เลยนะครับผมที่ให้มาในกล่องนะครับก็จะมีนี่ครับผมเป็นตัวชาร์จนะครับอะแดปเตอร์180 วัตต์นะครับนี่ครับ แล้วก็ตัวโน้ตบุ๊กนะครับผม มาเปิดดูกันเลยนะครับผม ก็จะมีแผ่นตรงนี้มาให้แล้วก็เอาออก เปิดเครื่องครับ มาดูที่สเปคนะครับผมเป็น Intel Core i5 นะครับผม ตัว Gen 11 นะครับ ตัว RAM ก็เป็น RAM 8 GB นะครับแล้วก็ยังสามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีกนะครับเป็น 24 GB นะครับผม แล้วก็การ์ดจอนะครับเป็น RTX 3050 Ti นะครับผม ตัวนี้ใช้เล่นเกมได้เลยนะครับ ตัดต่อได้อะไรได้เลยนะครับผมส่วนคีย์บอร์ดนะครับผมก็มีไฟมาให้นะครับผมเปลี่ยนสีไม่ได้เนอะแต่จะเปลี่ยนโหมดได้นะครับโดยการกดฟังก์ชันแล้วก็ Aura นะครับผมนี่กดไปปึ๊บ เนี่ยนี่ก็จะเป็น หายใจนะครับ breathing นะกดอีกทีก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับ เต้นไปมาโอเค อันนี้ก็ เป็นเปิดปกตินะครับมี3โหมดนะครับผม แล้วก็มีแค่สีเดียวด้วยนะครับพวกฟังก์ชันต่างๆก็ให้มาครบเลยนะครับมีปุ่ม เพิ่มเสียงลดเพิ่มเสียงลดเสียงมีปุ่มปิดเสียงนะครับลำโพงนะครับเป็นช่องลำโพงตรงนี้ ดีไซน์สวยมากนะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กตัวนี้เบามากด้วยแค่ ไม่ถึง 2 กิโลนะครับผม ก็หน้าจอนะครับเป็นขนาด 15.6 นิ้วนะครับผม Full HD นะครับ แล้วก็ได้ refresh rate 144 Hz เลยนะครับหลักๆ ตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ รีวิวนี้ก็สำหรับนักเรียนมหาลัยสำหรับแบบว่าคนต้องใช้แบบโน้ตบุ๊กในการพกพาไปทำงานสถานที่ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างหายากด้วย ถ้าอยากซื้อก็รีบๆจับจองกันนะครับผม เพราะว่า ราคาตัวนี้แค่ 29,900 นะครับ ไม่ถึง 30,000 บาท แต่ตัวนี้ไม่มีกล้องมาให้นะครับผมตรงนี้นะครับไม่มีกล้องมาให้ แต่สามารถอัปเกรด SSD ได้อัปเกรด RAM ได้นะครับ ก็ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
Yeah, I wish you mad love. I gotta go for now. We got no bad blood. We got momentum. I get so fed up. More than you know. Could you do better?